สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะ รับชมสดๆเช้านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตลาดเปิดมาแล้วนะคะ ก็ไปพูดคุยกันเลยสองสายนะคะ ไปที่สายแรกท่านกรรมการผู้จัดการสายงานการลงทุน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เปิดกรอบแคบนะคะ ก็ทองคำก็ยังไม่ไปไหนนะคะ
ครับ
ก็พูดคุยกันทุกๆวันนะคะ
ครับ
ก็ คุยกันทุกวันนะคะ แต่ใจความก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่าก็ยังมีความรู้สอดแทรกให้ให้กับนักลงทุนทุกๆวันนะคะ
เดี๋ยว
สำหรับวันนี้นะคะ มีคำแนะนำยังไงบ้าง สัปดาห์นี้เราเทรดกันสี่วันมีวันหยุดด้วยนะคะ
ครับก็
ค่ะ
คง วันนี้ตลาดก็มีภารกิจนะที่จะต้องทำหน้าที่ให้เสร็จคือหุ้นเข้าตลาด
ค่ะ อ่า หุ้นน้องใหม่
เฮง
เข้าแล้วบวก
อ่านว่า อ่านว่าเฮงลิสซิ่งนะก็
ขึ้น ขึ้นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์
ยังไม่
ตอนเปิดนะคะ
ก็ ก็ไม่ได้บอกอะไรนะฮะ
ค่ะ
ก็เข้ามาตลาดก็ก็ต้องทำหน้าที่นะฮะก็คือไม่ต่ำจองนะฮะ แต่อาจจะไม่ต่ำจองวันแรกต่อไปอาจจะต่ำก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของการเก็งกำไรอยู่นะครับ
ไม่ ค่ะ
เราต้องติดตามดูต่อไป นะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องดูว่าไปเล่นกันเยอะไหมไปเล่นกันมากเกินไปก็ แล้วตลาดยืนไม่อยู่นะครับก็อาจจะกระทบ กับแต่ภาพรวม นะครับถ้าเงินไม่พอนะฮะแต่ช่วงนี้ก็ดูดีนิดนึงนะฮะว่า ต่างชาติยังซื้ออยู่นะก็หมายถึงว่าเติมน้ำเข้ามาในตลาดให้อยู่นะครับ
ค่ะ
การที่หุ้นจะลงแบบแรงๆมันก็ไม่น่าจะใช่นะ มันก็พักเป็นช่วงๆของมันไปนะครับ
ค่ะ
ภาพตลาดก็คือว่าเป็นขึ้นอยู่นะครับแต่ขึ้นอยู่ในท่อนกลางๆกลางบนนะ ก็การซื้อก็อย่าซื้อเยอะนะครับ
ค่ะ
อ่าก็ต้องดูสักพักหนึ่งนะครับตลาดเปิดตอนเช้าไม่ไม่ได้แสดงอะไรนะฮะไม่ได้แสดงอะไรว่าตลาดจะไปทางไหนยังไงนะฮะ นะครับก็ยังเป็น เป็นแพทเทิร์นอยู่แบบนี้นะฮะ สักพักหนึ่งถ้า เฮงนะฮะ นิ่งก็เดี๋ยวจะเห็นว่าตลาดเนี่ยก็กำลัง move ตัวเองมาอยู่ในหุ้นเก็งกำไร เพราะหุ้นใหญ่เนี่ยมันส่วนใหญ่มี
ค่ะ
valuation นะ มันก็จะไปไม่ได้หรอกหรือมันจะอาจจะพักฐานอยู่ช่วงเนี้ยมันก็จะมีหุ้นหลายตัวที่ที่เก็งกำไรที่มันมันจะมามันไม่ได้มาทุกตัวนะฮะ อย่างเมื่ออย่างวันก่อนแนะนำมาก็เป็น ไอ ที ดี นะก็ยังอยู่นะยังถืออยู่นะครับเทรนยังมียังมีเทรนอยู่นะครับ อ่าก็ดูว่าอย่าหลุดสองห้าสองนะฮะ ขึ้นมาแล้วล่ะนะครับก็ต้องรู้จักอดทนนะครับ ก็มีเมื่อวานมีตอนท้ายแนะนำมาไทยคมนะครับแถวเนี้ยสิบบาทเก้าสิบแล้วก็วิ่งขึ้นมาปิดสิบเอ็ด สิบสองบาทก็คือเป็นการเก็งกำไรนะฮะเพราะพักตัวมานานนะก็ ก็การผ่านสิบเอ็ดบาทไปแล้ววันนี้ไม่ย้อนกลับนะ <laughs> ก็ก็มีโอกาสขึ้นไปข้างบนได้อีกนะ ก็ต้องเข้าใจว่ามันคือการเก็งกำไรนะครับมันคือการเก็งกำไรเพราะนั้นพอไม่ขึ้นต่อเนี่ยเช้าคนที่ซื้อเมื่อวานตอนเย็นก็อาจจะขายออกมานะหรือเมื่อวานเนี่ยมันมันก็ขึ้นมาจากข้างล่างคนที่ซื้อมาจากเมื่อวานตอนเย็นก่อนที่จะขึ้นก็อาจจะขายออกมาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นภาวะที่ยังไม่ได้ประเมินไม่ได้ว่าช่วงเช้าจะเป็นยังไงแต่รู้ว่าตลาดมันนิ่งนะ หุ้นหลายๆตัวที่อ่า ที่เป็นหุ้น X นะครับ ก็ก็ เหมือนก็จะเตรียมวิ่งนะฮะแต่ก็ยังไม่วิ่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็ลองดูว่า ตลาดจะนิ่งไหมนะฮะถ้าตลาดนิ่งเดี๋ยวก็จะวิ่งโชว์อะไรเงี้ยนะ ก็เป็นภาพที่ยังตลาดจะเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ก็อยู่ที่การ การจะซื้อหุ้นแถวนี้เราจะถือก็ดูหุ้นที่มันไม่ได้ขึ้นนะแล้วมันอาจจะเป็นหุ้น laggard ยาวๆนะอย่าง จี พี เอส ซี นะครับมันยังไม่ขึ้นหรอกนะครับแต่มันก็คือเป็น laggard ยาวๆที่สามารถที่จะซื้อได้นะ หรือว่าจะเล่นรอบกับมันก็ได้นะมันไม่กลัวหรอกที่จะขึ้นไปแปดสิบ แปดสิบกว่าแล้วมันก็ไม่กลัวเราขายนะ นะครับนะมันไม่กลัวเรากราฟิกติกย่อลงมา มันไม่กลัวเราขายหรอกนะ แต่มันให้มันขึ้นแรงๆมันก็บอกมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นภาพตลาดก็ยังเป็นภาพปกติอยู่นะตราสารพวกนี้จะเป็นจะเป็นอยู่ทางโลกนะเมื่อเช้านะครับเมื่อเรารู้ว่าภาพตลาดเป็นแบบนี้แล้วอยู่อยู่อยู่ข้างบนน่ะอยู่ วัดบนล่างจากไหนฮะจากจากที่ขึ้นมานะฮะจากพันพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยตอนนี้มันอยู่กรอบบนนะ แบบเนี้ยเราเวลาซื้อหุ้นเราเรามักจะคิดว่าซื้อแล้วถือยาวๆมันไม่ใช่ มันมันก็คือว่าช้าไปละที่จะมาคิดที่จะถือยาวๆนะก็ต้องฝึกใหม่เพราะฉะนั้นเมื่อเช้าถ้าเป็น ที เฟก เปิดมาก็เด้ง short เด้ง short เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ปิดเลยนะครับเอาถือกลับบ้านไม่ได้นะครับอย่าไปคิดต่อเนื่องว่ามันจะลงนู่นนี่นั่นจะพังไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น วิก Index นะฮะก็ยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่มีความเสี่ยงสูงของตลาดโลกนะ นะครับเราเห็นอเมริกาลง NASDAQ ลงญี่ปุ่นลงยุโรปลงแต่ วิก Index ไม่ขึ้นนะ แสดงว่าก็เป็นการปรับฐานแบบปกติแล้วอ่านความคิดคนอื่นฮะไม่ใช่ว่าเราเอาความคิดเราไปครอบว่าเราเป็นผู้วิเศษนะฮะสามารถที่จะชี้นำหรือจะวิเคราะห์อะไรได้ถูกต้องหมดนะฮะทุกอย่างก็เป็นไปตามธรรมชาติกติกานะมีคนที่ เขา เก่งกว่าเราเยอะนะฮะในตลาดเนี่ยนะเราก็เป็นของเรานะครับมีขบวนการวิธีการของเราที่จะเข้ามานะช่วงนี้ต้องบอกเลยนะครับใครจะซื้อหุ้นก็ต้อง เลือกนะฮะของเราก็จะมีเลือกไปวันที่เรียนกันก็มี มีเดี๋ยวเราเราดูทีละตัวแล้วกันเอ่อ แล้วก็ก็ส่วนใหญ่มันก็ขึ้นมาแล้วนะฮะมันก็มันก็ต้องรวมเอาตัวที่เรารอซื้อก็จะเป็นแมคโคร เทคนิคก็ยังไม่ได้สวยเท่าไหร่แต่ในแง่ของการความเป็นไปจะให้ค่ามันลงไปแรงๆมันก็ยากนะเพราะหุ้นมันอยู่ในมือไอ้ตัวที่เรารอซื้ออยู่ไอ้ตัวที่เราซื้อไปแล้วนะฮะก็มี
ค่ะ ค่ะ
หลายตัวที่เราถืออยู่นะครับ เอส ซี บี แล้วเนี่ยเราเราเราไม่ซื้อแล้วนะฮะเราถืออยู่นะครับ หรือว่าตัวของ คือหุ้นเมืองไทยอ่ะมันจะไปคาดการณ์เรื่องของพื้นฐานเนี่ยแรงๆมันไม่ใช่แล้วว่าจะเป็นหุ้นเปิดเมืองอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันก็คือเป็น sentiment แค่นั้นเองนะครับมัน
ค่ะ
มันไม่สามารถจะมาคิดแบบเอาจริงเอาจังนะฮะ กับการลงทุนได้เว้นแต่หุ้นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็ยังถือต่อได้อยู่อย่างคิดแบบเอาจริงเอาจังได้อยู่นะฮะ นะครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆนะครับว่า
ค่ะ
เอาว่าหุ้นขึ้นอีก หลายปีอ่ะจะขึ้นแบบไหนเปลี่ยนตัวขึ้นยังไงอะไรยังไงเนี่ยนะครับมันยังไม่มันยังไม่ได้ปิดขาลงนะครับ
ค่ะ
ส่วนทองคำก็เหมือนที่พูดไว้เมื่อวานว่าไม่ต้องไป short หรอกนะครับ short แถวนั้นน่ะเสียเปรียบนะฮะ การขึ้นมาจากหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งมันขึ้นไม่จบนะฮะ
ค่ะ
มันก็ขึ้นมาจริงๆนะถูกไหมแต่มันมันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่ไม่เราไม่สามารถที่จะคาดการณ์แล้วก็คาดการณ์แล้วเกิดมันถูกมันไม่ใช่ฟลุกนะ
อืม ใช่
มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นแค่นั้นเองก็ไม่มีใครเก่งนะ ก็คือเราก็ต้องรู้ว่าเราควรจะทำอะไรถูกไหม
ค่ะ
กับทองคำคือมัน sideway อะ sideway ซ้อน sideway แล้วก็แต่เรารู้ได้ไงว่ามันจะต้องมันเด้งเด้งขึ้นนะขึ้นได้อีกนะไปพันแปดได้ไหมก็ได้ครับแต่เราก็ไม่อยากรู้เรารู้แต่เพียงว่ามันเด้ง แล้วเดี๋ยว
ค่ะ
เมื่อวานก็ที่วิเคราะห์ไปก็คือก็ลองก็ได้นะ stop loss ถ้าหลุดหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ถ้าไม่หลุดเอาลองมาลองมาเอากำไรสิบเหรียญอาจจะออกไปไหมอะไรมันก็ว่าไปนะฮะ มันก็เป็นลักษณะของการเล่นสั้นเกือบทั้งหมดนะทั้งหมดเนี่ยเวลาเราใช้เทคนิคหรือฟังข่าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องกำหนดกลยุทธ์ให้ได้นะว่า
ค่ะ
ตรงนี้มันเล่นสั้น run trend เราจะ run trend เล่นรอบนะฮะ หรือว่าเล่นสั้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่ตราสารพวกนี้สั้นและจบในวันเนี่ย มันไม่มีนะ
ค่ะ
นะครับมันไม่มีมันอาจจะมีแบบสั้นจริงๆอย่างเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ เด้งไป short นะฮะ ทีเฟกเนี่ยแต่วันนี้ก็ต้องต้องปิด ไม่ว่าเออปิดแล้วขาดทุน ต้องบอกแบบนี้ปิดขาดทุนก็ต้องปิดนะเพราะว่ามันจะเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่เมื่อเช้าถ้ามันย่อลงมาก็น่าหลอกถูกไหม ถ้าไม่หลุดถ้าหลุดหนึ่งถ้าหลุดเก้าแปดหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยหมดเทรน
ค่ะ
หมดเทรนมันจะทำให้เราพอหลุดเก้าแปดหนึ่งแล้วเราไม่ไม่ไม่ stop loss นั่นแหละนั่นคือ ที เอฟ เอ นะ
ค่ะ
ใครแล้วเราก็จะไม่ stop loss นะ ทั้งทั้งที่เรารู้ก่อนหน้าเนี่ยเป็นระยะเวลานานพอสมควรว่าถ้าหลุดเก้าแปดหนึ่งเนี่ยจบรอบเนี่ย แต่เราก็จะไม่ปิดเป็นเรื่องที่หลายๆคน ไม่เข้าใจนะ
ค่ะ
ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือ การ stop loss ไปแม้ว่ามันจะผิดหรือว่ามันจะถูกก็ต้อง stop stop loss ไปส่วนหุ้นนะครับ เราก็แค่คาดการณ์ว่ามันควรจะเป็นยังไงอย่าง ไอ ที ดี เนี่ย วันนี้มันควรจะขึ้นต่อเลย
ค่ะ <clears throat>
มันมันควรขึ้นต่อเลยเพราะว่า pattern ของมันเป็นขึ้นต่อนะถ้ามันไม่ขึ้นล่ะ ไม่ขึ้นก็อย่าหลุดสองห้าสองนะฮะก็ยืดเยื้อต่อไปก็ยังไม่ขึ้นถ้าหลุดสองห้าสองก็ short against port ออกไปก่อนแล้วก็มาเล่นรอบใหม่เรารู้แค่นี้นะว่าเป็นแบบนี้ส่วนใครที่ถือมาในกรอบที่เคยเล่นกันมานะฮะแล้วก็ยังจะถือต่ออยู่ก็ก็ถือต่อไปเพราะมันก็อยู่ในกฎเหมือนกันว่าหุ้น ยังเป็นขาขึ้น อยู่นะฮะ แล้วก็มันก็เป็นหุ้นที่ไม่เคยที่จะไม่ขึ้นถ้าตลาดขึ้น นะครับ มันก็ขึ้นทุกรอบนะฮะ แล้วมันก็เข้าอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ว่าไอ้หุ้นบ้านเราเลยมันก็แค่เก็งกำไรแหละนะ
ค่ะ ค่ะ
จะไปคิดอะไรมากมายกับไอ้เรื่องของ พื้นฐานยาวๆก็ไปเวียดนาม
อืม
อ่าเนี่ยก็ไปเวียดนามหรือว่าตอนนี้ถ้าเลือกในระดับโลกนะก็จะมีเวียดนามกับ กับกับกับเทคโนโลยี
ค่ะ
ที่เป็นธีมยาวนะเป็นธีมแบบว่าโหสองธีมเลยนะคนละเรื่องเลยนะคุณธนวัฒน์ คือธีมเก่ากับธีมใหม่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คนละธีมเลยนะการไปเวียดนามกับไป NASDAQ หรือการซื้อหุ้น ที่เป็น ที่เป็นหุ้นของ เทคเนี่ยนะฮะ คนละธีมเลยนะแต่ขึ้นเหมือนกัน
อืม ขึ้นเหมือนกัน
โลกเก่ากับโลกใหม่จะขึ้นเหมือนกัน ขึ้นขึ้นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในการไปซื้อกองทุนต่างประเทศนะครับมันก็จะมีอยู่สองธีมเนี่ยนะแค่นั้นเองนะไม่ไม่ไม่มีอะไรมากกว่านี้ไปไปจีนไปนู่นนี่นั่นอะไรนะไปยุโรปไปอะไรก็โดนหมดนะนะฮะ
คือ
มัน มันมันก็มีแค่สองธีม อย่างเงี้ยนะฮะโลกมันกำลังจะเปลี่ยนเป็น เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกเราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็มีหลานคนนะก็ เขาเล่น e-sport นะ ค่าตัวแพงมากนะ <laughs> รายได้มันสูงมากเลยนะมันเป็นอโลกอะไรใหม่ๆเยอะเลยนะที่มันเข้ามา เข้ามาเปลี่ยน พฤติกรรมของมนุษย์เมื่อวานเราเห็น หุ้นหลายๆตัวลงวันนี้มันก็ ขยับขึ้นมาช่วยกันประคองเซ็ตนะครับ
ค่ะ
โดยสรุปก็คือหุ้นยังขึ้นอยู่นะฮะส่วนหุ้นก็เลือกเลือกเอาเราไม่รู้เราว่าใครจะเล่นเราใครจะไม่เล่น
อืม
แต่ชาร์ตมันก็บอกเราได้ว่าอะไรควรเล่นอะไรไม่ควรเล่นนะครับ
ค่ะ
ควรเล่นต่อไปนะฮะ ก็แสดงว่าหุ้นใหญ่อะมันเริ่มหมด มันเริ่มหมดแล้วนะเพราะเงินมันเริ่มหมดอะไม่ถึงว่ามันขึ้นมาเยอะรอบนี้มันขึ้นมาเยอะนะฮะ ถ้าเราจะเล่น พี ที ที จี ซี ต่อไปมันก็แค่ต่อยอดเล่นสผต่อไปก็ต่อยอดนะฮะ ซึ่งซึ่งไอ้ตัวหุ้นที่มันปรับฐานมานานๆนะถ้าตลาดเป็นแบบนี้นะมันไม่ได้ลงแบบนี้หุ้นที่มันเป็นปรับฐานมาช่วงก่อนหน้าที่อ่า ที่เซตขึ้นมารอบนี้นะครับเอารอบสั้นเนี่ยก็คือ ประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ยที่มันขึ้นมานะครับ จาก หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
แล้วกันขึ้นมาแถวเนี้ย นะครับ แล้วมีหุ้นอยู่กลุ่มเนี่ยมันปรับฐานอยู่ไอ้หุ้นที่ปรับฐานแบบนั้นเนี่ย นะฮะ มันพร้อมจะมานะ
ค่ะ
ถ้าเซ็ตไม่หลุด หนึ่งพันหกร้อย ลงไปก่อนนะครับหุ้นเก็งกำไรทั้งหลายแหล่มันก็พร้อมที่จะมา
ซิ่งมาก
เพราะเงิน เงินมันมาเออหุ้นซิ่งมันจะมาเออแล้วก็เราก็สามารถเลือกที่จะเล่นสั้นก็ได้เลือกยาวก็ได้นะฮะแต่แนะนำว่าก็เป็นซิ่งสั้นๆเป็นซิ่งสั้นๆนะครับ
เก็งกำไร อืม
ส่วนใครที่มาจากรอบที่แล้วแล้วยังไม่ได้ขายก็อาจจะถือยาวไปก็ได้เพราะเราถือ ถือแล้วเข้าใจแล้วนะว่าอ๋อ มันก็ไปนะฮะส่วนหุ้นที่ หาจังหวะซื้อเพื่อการลงทุนก็มี เค ซี อี ฮาน่า อะไรพวกนี้นะครับจังหวะตัวนี้มันยังซื้อแล้วมันยังมันมันไม่ได้บอกนะว่าจังหวะนี้ซื้อแล้วลงทุนได้ซื้อมันก็ขึ้นมาเยอะนะเมื่อวาน
ค่ะ
เค ซีอี
ค่ะ
ฮาน่า แต่มันก็ลงเยอะนะฮะ มันก็สามารถที่จะลงต่อไปได้อีกเพราะฉะนั้นพอเราถือไว้มันก็งงๆนะ
ค่ะ
เออ เค ซี อี ขึ้นไปแปดสิบห้ารอบก่อนก็ไม่ได้ขายลงมาเจ็ดสิบหกใหม่อีกรอบนี้ขึ้นมาแปดสิบเอ็ดก็ไม่ได้ขายนะ ก็ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะฮะจะถือก็ได้ไม่ได้มีอะไรนะฮะแต่ถ้าไปซื้อแปดสิบห้าผิด แต่ซื้อตอนลงเนี่ยได้ตลอดนะครับฮาน่าลงไปเจ็ดสอง เจ็ดสามซื้อขึ้นมาเมื่อวานขายก็ได้
ค่ะ
นะครับ ไม่ขายก็ได้นะฮะ มันเป็นหุ้นพื้นฐานหรือว่าจะมาซื้อหุ้นโรงพยาบาล
อืม
เออมันก็ปรับฐานมาแล้วมันก็ได้นะฮะ
ได้ไหม
อ่าได้
หุ้นหุ้นหุ้นธีมโควิดนี่คือมันมันมันอนาคตมันหมดหรือยังคะทั้งถุงมือทั้งโรงพยาบาล
ใช่มัน มันมันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่านะครับว่าไอ้ ตัวของโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะถ้าพูดถึงโรงพยาบาลไอ้ถุงมือมันจะจบไปเพราะว่ามันเยอะมากมันโตเป็นหมื่นหมื่นเปอร์เซ็นต์อ่ะนะฮะ อันนี้มันอาจจะจบไปเพราะมันก็หลีกไม่พ้นเรื่องของ commodity ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออ ไม่ว่าโควิดจะหมดนะก็ใช้ถุงมือเหมือนเดิมนะ ไม่
ค่ะ
ไม่ได้ใช้ลดลงนะก็ใช้เหมือนเดิมนะ นะครับแต่เนื่องจากว่าการรับกระแสของการขาดแคลนของถุงมือเนี่ย มันน่าจะผ่านไปแล้วอะเพราะหุ้นมันขึ้นเพราะเหตุอะไรล่ะ นะ ก็คิดว่าถุงมือมันจะขาดแคลนแล้วราคามันจะขึ้นแล้วตอนนี้เมื่อเหตุนั้นมันผ่านไปนะฮะ คือหุ้นเนี่ยมันขึ้นด้วยความโลภความกลัว ขึ้นด้วยความโลภและลงด้วยความกลัวของคนนะมันไม่มีทฤษฎีอย่างอื่นที่ support นะ
ค่ะ
เราอยากรู้ว่าทฤษฎีใช่ไหมถามตัวเองเดี๋ยว
<clears throat> อืม
มันก็จะตอบคำถามได้นะฮะคือยังไงมันก็หนีไม่พ้นที่มันเป็น cycle ของ commodity อันนั้นคือหลักของมันนะฮะ
ค่ะ
มันเราจะเห็นว่ามันลงมันลงไม่เลิกนะลงลงไม่เลิกนะก็บอกว่าเออถ้าเราเราเลิกไหมล่ะ
ค่ะ
เลิกไหม หุ้นราคาที่แบบว่า บาทหนึ่งสิบตังค์อ่ะแล้วขึ้นไปห้าสิบบาทอ่ะ คุณเป็นเจ้าของอ่ะคุณจะขายไหม
อืม
ขายไปสร้างโรงงานนี้อีกแค่กี่ล้านโรงอ่ะอีกยี่สิบโรงสามสิบโรงนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นไม่ใช่เป็นอะไรที่คุณจะดูพื้นฐานอย่างเดียวมันมีผลประโยชน์อย่างอื่นที่ เกี่ยวข้องอยู่เราต้องบอกว่าถ้าเราไปนั่งเราไปยืนเป็นเขาว่าเราจะขายไหม หรือใครมาซื้อโรงงานเราทั้งหมดที่ราคาเนี้ยเราขายไหม
อือฮึ ค่ะ
ขายไปสร้างโรงงานใหม่ก็ได้นะฮะ ถูกป่ะ
ค่ะ
มันเป็นมันต้องบอกว่าถ้าเราไปเป็นเขาอะนะแล้วเราจะขายไหม ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยากได้เงินอะแต่มันได้เยอะไปมันก็ขายเหมือนกันนะแล้วก็ไปสร้างใหม่ได้
ค่ะค่ะ
เอออ่าเพราะฉะนั้นธีมพวกนี้ไอ้ธีมที่เขาเล่นกันมาเนี่ยอย่างโรงพยาบาลมันขึ้นมา มันก็คือเรื่องของคนที่เขาได้ประโยชน์จากการที่เขาไปสร้างไอ้โรงพยาบาลสนามอะไรก็แล้วแต่นะฮะ แล้วก็ใช้โรงแรมมันก็ได้ต้นทุนถูกแต่โรงพยาบาลมันก็เข้าสู่ยุคผู้สูงอายุถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็เป็นยุคที่ที่อ่าคนล้นนะฮะคนล้นโรงพยาบาลอยู่ดีมันก็ยังเป็นธีมของมันอยู่นะฮะ มันเพียงแต่บอกว่ามันไม่ได้ขึ้นดีเท่าช่วงที่ เราเราเอาคนที่ไม่ควรที่จะเข้าโรงพยาบาลน่ะจากการป่วยโควิดน่ะไปยัดไว้ในโรงพยาบาลเข้าใจไหม
ค่ะ
มันก็ทำให้โรงพยาบาลที่เขาไปร่วมกับรัฐเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์เยอะจากการที่เขาไปเช่าโรงแรมอ่ะ
ค่ะ
ฮะแต่เขาได้ประโยชน์เท่าราคาโรงพยาบาลเนี่ยฮะจริงๆแล้วคนเหล่านั้นควรจะอยู่ที่บ้านไง
อืม
เออเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ได้กำไรมาเยอะๆเนี่ยมันก็คือผ่านไป นะครับแต่ถามว่าแล้วคุณยังป่วยอยู่ไหมเพราะตอนที่ไอ้พวกนั้นเข้าไปคนป่วยไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนนะ อย่างตอนเนี้ยคนหยุดทำฟันไปเยอะเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้หมอฟันมือระวิงเลยนะเพราะหยุดทำฟันไปตั้งนานไม่ได้ทำฟันกลัวโควิดโควิดอะไรใช่ไหมสุดท้ายวันนี้มาโอ้มือระวิงเลยเพราะนั้นมันก็ไอเหตุการณ์ปกติคือโรงพยาบาลมันล้นเนี่ยนะครับ
<clears throat>
capacity มันล้นอยู่แล้วนะครับมันก็ยังมีอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นหุ้นโรงพยาบาลถามว่ามีอนาคตไหม
ค่ะ ค่ะ
มี
ค่ะ
ก็ยังมีอนาคตอยู่ถ้าคุณจะซื้อมันก็ คุณชอบมันไหมที่พูดบ่อยๆนะ
อืม
คือไม่ใช่หุ้นที่จะขึ้นแบบ ไปต่อแบบบานไปแล้วมันขึ้นมาแล้วฮะแต่มันเป็น super stock มันเป็น super stock ระยะยาวๆที่มันขึ้นมาแล้ว บี ดี เอ็มเอส
ค่ะ
อยู่แถวนี้นานมากเลย อยู่นานมากนะครับแต่ใครซื้อบี
อืม
ดี เอ็ม เอส มาเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า ซื้อมาจากที่ช่วงที่โรงพยาบาลกรุงเทพแล้วคนไม่รู้จักนะครับ เจ็ดสิบตังค์นะ ถือมาจนถึงวันเนี้ย
ค่ะ <clears throat>
ถือเป็นตัวหนึ่งนะที่ทำให้ ให้แบบว่า คนที่ถือมาก็คือ เอาว่าเป็นสิบล้านหุ้นร้อยล้านหุ้นขายได้หมดอะแถวๆเนี้ยถูกไหม
ค่ะ
กำไรมหาศาลนะครับมันยังเป็น super stock อยู่แต่เป็น super stock ที่ก็ถามว่า คุณเป็นคนที่หาหุ้น super stock เก่งไหมล่ะถ้าเก่งคุณก็
ค่ะ
move ออกไปเถอะนะฮะ แต่ถ้าคุณจะถือไว้มันเยอะแล้วเพื่ออะไรของคุณเพื่อเงินปันผลอะไรของคุณเนี่ยนะ ก็ถือไปก็ถือได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่จะซื้อแบบเก็งกำไร อืม คือหุ้นโรงพยาบาลไม่ใช่หุ้นเก็งกำไรอ่ะ คุณต้องหาจังหวะซื้อที่จังหวะที่ถูกต้องไง นะฮะ
ค่ะ
แค่นั้นเองนะครับ
อืม
ถ้าคิดจะเก็งกำไรในหุ้นโรงพยาบาลก็อย่าไปซื้อเลย
ค่ะ
หรือลงหรือเก็งกำไรกับหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ย อย่าซื้อ นะครับ จะจะเก็งกำไรกับหุ้น น้ำมันปิโตรเคมีเอาเลยเชิญเลยถูกต้องเพราะมันเป็นหุ้นเก็งกำไร นะฮะ ก็ก็เป็นอย่างเงี้ยนะว่าเออ เลือกให้ถูกเลือกให้ถูกนะฮะแยกหุ้นให้ถูกแล้วใช้วิธีที่ถูกกับมันนะ มันก็จะทำให้การลงทุนเนี่ยมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
ค่ะ
แต่ตรงเนี้ยตรงนี้นะ ใครซื้อหุ้นแถวนี้ไม่ใช่การลงทุนที่ดีเว้นแต่หุ้นบางตัวนะที่พูดถึง จี พี เอส ซี พูดอะไรที่ข้ามเทรนไปข้าม cycle ไปอยู่ใน stage ที่สามเนี่ยอันเนี้ยยังถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีอยู่นะครับ แต่หุ้นที่ขึ้นมาเยอะๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็ถือว่าไม่ใช่การลงทุนที่ดีละไม่ว่าจะเป็นหุ้นธนาคารหุ้นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ค่ะ
นะครับตอนเนี้ยตลาดเป็นเรื่องของการเก็งกำไรที่ดี
ค่ะ
ไม่ใช่การลงทุนที่ดีราคาหุ้นตอนนี้เป็นเป็นราคาหุ้นที่แบบว่า เก็งกำไรดีอ่ะ ถ้าลงทุนอ่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
ไม่มีเหตุผลในการที่จะลงทุน ซื้อหุ้นตอนนี้แล้วถือยาวๆแล้วฝันไปว่ามันจะไปนู่นนี่งั้นแต่ผลในแง่ของ ของพื้นฐานเนี่ย ต้องบอกว่า แพงมาก
ค่ะ
แต่เล่น
อืม
เล่นก็คือเก็งกำไร ประมาณนี้
ได้ค่ะนะคะ ครบถ้วนเลยเดี๋ยวตามต่อภาคบ่ายนะคะ กราบขอบพระคุณอาจารย์นิพนธ์มากเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะมุมมองล่าสุดเลยนะคะ ถึงหุ้นที่เกี่ยวข้องกับโควิดด้วยนะคะ ทั้งถุงมือแล้วก็ตัวฝั่งของโรงพยาบาลด้วยนะคะ ก็ โรงพยาบาลก็ต้องดูเรื่องของอัตราการเติบโตกันต่อไปนะ แต่ว่าถุงมือนี้ก็อาจจะจบรอบหรือไม่นะคะ เอาละค่ะนะคะ ฝากกันเอาไว้นะคะสำหรับหลักสูตร The Winner นะคะ ใครที่อยากเลือกหุ้น สาม ประเภทเป็นรีบจองนะคะ เพราะว่าถ้าจองช้าเนี่ยไม่ทันเรียนนะคะ เพราะว่าถ้ามาจองแบบก่อนเรียน สาม วันอย่างเงี้ย วัน สอง วัน สาม วันอย่างเงี้ย ไม่ ไม่รับแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอยากเรียนตัดสินใจเรียนเลย เรียนออนไลน์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ หัวใจหลักๆคือสอนเลือกหุ้น สาม ประเภท หุ้นลงทุนรันเทรนด์ แล้วก็หุ้นเก็งกำไร จากทางด้านของคุณนิพนธ์แล้วก็พี่เปียกนะคะ ทั้งสองท่านจะมาสอนท่านค่ะนะคะ ก็จองด่วนกันเข้ามาได้เลย สแกน คิว อาร์ Code ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรนะคะ ที่เปิดครั้งเดียวในปีนี้นะคะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดก็ทำให้เราไม่ได้จัดไปนะคะ ปีนี้ก็ เปิดส่งท้ายปีนะคะ เรียกว่า เป็นช่วงโค้งสุดท้ายที่จะซื้อหุ้นเพราะปีหน้าหุ้นเนี่ยยังดีอยู่นะคะ และน่าจะมีโอกาสที่จะเห็นนะคะ ดัชนีฟื้นตัวไปไกลหุ้นก็จะขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจองกันเข้ามาค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับอีกหนึ่งสายนะคะ ขออนุญาตต่อสายสักครู่นะคะ ทิ้งท้ายกันในช่วงนี้นะคะ ถึงทิศทางกลยุทธ์นะคะ ของตลาดหุ้นไทยรวมไปถึงตัวของ เซ็ต ห้าสิบ ด้วยนะคะ ก็ตามต่อได้ในสายที่สองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตต่อสายสักครู่ค่ะ
ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกันกับคุณปิงประกิตนะคะ ตอนนี้คุณปิงอยู่กับเราแล้วค่ะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เราดูเหมือนจะแกว่งออกด้านข้างมาหลายวันเหมือนกันนะคะ แล้วน่าจะมีโอกาสชูตต่อขึ้นด้านบนได้ไหมคะ
ผมคิดว่ามีนะครับ เพราะว่าตอนนี้สัญญาณที่น่าสนใจก็คือ วงเงิน block trade เนี่ยมันกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจริงอยู่ว่าวงเงิน block trade เวลามันเพิ่มขึ้นเยอะๆเนี่ย มันเป็นการเพิ่มความเสี่ยงที่จะเห็นความผันผวนมากขึ้นถูกไหมฮะเพราะว่ามันมีการแปลว่ามันมีการเก็งกำไรกันสูงเลเวอเรจกันสูงอาจจะมีการ take profit อะไรกันเยอะนะครับแต่ว่าถ้ามองในอีกมุมหนึ่งเนี่ยการที่มันค่อยๆเพิ่มขึ้นขออภัยการที่มันทวีเพิ่มขึ้นมาเร็วๆแบบนี้นั้นหมายความว่าเม็ดเงินกำลังซื้อเนี่ยกำลังแห่เข้ามา เพื่อเก็งกำไรกับตลาดนะครับกับหุ้นหลายๆตัวไอ้แรงซื้อตรงนี้มันพลานุภาพมันเยอะไงเพราะว่ามันใช้แค่มาที่นะครับมันแค่วางเงินประกัน
ค่ะ
ครับตลาดเลยยังมีโอกาสไปได้ครับแต่วงเงินบล็อกที่ทวีขึ้นมาเนี่ยแหละผมก็มองว่า อาจจะเห็นภาพของการไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยเร็วกว่าที่คิด
โอ้โห
เดิมทีเนี่ยวางเป้าหมายไว้อยู่ที่ประมาณมีนาเมษาปีหน้านะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย ไปไปมาเนี่ยด้วยวงเงินบล็อกแบบนี้แล้วบวกกับโฟลที่เข้ามาค่อนข้างชัดไม่ว่าจะเป็นภาพของการเก็งกำไรค่าเงินบาทแล้วการเข้าซื้อสุทธิต่อเนื่องของต่างชาติใน หลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะไปได้เร็วครับนะครับก็เลยเชื่อว่าการที่เรายังเน้นไปที่หน้า
ค่ะ
call ตัว เซ็ต ห้าสิบ ซึ่งเรา call กันมา สองสาม สัปดาห์แล้วเนี่ย มันก็ยังเป็นกลยุทธ์ที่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 น่าสนใจและก็ถือได้ต่อนะครับสำหรับตัว long call นะครับก็ ก็ถือต่อหรือไม่ก็เปิดซีรีส์ใหม่เพิ่มก็ได้นะครับ
ค่ะ ส่วนตลาดต่างประเทศล่ะคะ ต้องปรับกลยุทธ์ยังไง
คือตัวตลาดหุ้นสหรัฐฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีนะดีกว่าที่ผมคาดพอสมควรนะครับแล้วก็มองไปข้างหน้าเนี่ยในสัปดาห์สองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นช่วงการประกาศผลประกอบการของพวก tech ขนาดใหญ่ Big Tech แนวโน้มผลประกอบการน่าจะออกมาดีครับเพราะมันเห็นสัญญาณได้จากแบงก์แล้วเวลาแบงก์หรือกลุ่มอื่นๆเนี่ยดีอย่างนี้ทีไรเนี่ย ในช่วงที่เหลือก็จะเป็นแนวโน้มนั้นนะครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในการประกาศงบของ S บริษัทใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย น่าสนใจมากนะครับ ประมาณเก้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดีกว่าคาดอ่ะนะครับ
ค่ะ
ประกาศกันออกมาประมาณยี่สิบกว่าบริษัทเนี่ยโอ้โหมันดีกว่าคาดไป สิบแปด สิบเก้า บริษัทนะครับก็ โมเมนตัมแบบนี้น่าจะหนุนให้ตลาดหุ้นสหรัฐมันมีโอกาสขึ้นต่อนะครับการ เป็น long call ในตัว เอส พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ แล้วก็ ดี เจ ไอ เนี่ยดูน่าสนใจนะครับดูดูดีกว่าที่จะไปพุทธนะครับ
ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นสดใสทั้งตลาดไทยตลาดต่างประเทศเลยนะคะ ช่วงนี้
ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ กราบขอบพระคุณมากนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ คุณปิงคะ ค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
มุมมองทั้ง เซ็ต ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ตัวของนะคะ ตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะ จากคุณปิงประกิตค่ะนะคะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะ คุณปิงก็มองนะคะว่าภาพของตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะมีโอกาสนะคะชูดขึ้นไปได้ต่อค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย น่าจะมาเร็วกว่าที่คาดการณ์ ตอนแรกคิดว่าน่าจะประมาณกุมภามีนาปีปีหน้านะ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเร็วกว่าที่คาดการณ์นี่หมายความว่าธันวามกราก็จะมาไหมนะคะ ตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม จุด โอกาสของการขึ้นของเซ็ตเปิดกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเก็งกำไรได้ทั้งตัวหุ้นรายตัวรวมไปถึงตัวของเซ็ต ห้าสิบ ด้วยนะคะ ในกรณีที่จะ long call ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ก็สามารถที่จะเก็งกำไรได้ รวมไปถึงนะคะ สามารถที่จะเพิ่มผลตอบแทนได้ด้วยการใช้ตัว ดี ดับเบิลยู เข้ามานะคะ เข้ามาช่วยเพิ่มผลตอบแทนในการลงทุนค่ะ เอส ห้าศูนย์สองแปด ซี สองหนึ่งหนึ่งสอง บี ของค่าย สองแปด Macquarie นะคะ long call เข้าไปได้ค่ะ สิบเจ็ดจุดสาม คือค่า gearing นะคะ sensitivity ศูนย์จุดแปด นะคะ รวมไปถึงตลาดหุ้นต่างประเทศนะ ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ Index เนี่ยก็ค่อนข้างดีค่ะนะคะ เป็นปัจจัยหนุนนำทำให้ตัวของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index เนี่ยไปต่อได้นะคะ สามารถที่จะเล่นขาขึ้นได้สำหรับตัวของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ก็ เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองหนึ่งหนึ่งสอง บี ของค่าย สองแปด Macquarie ก็มีนะคะ ตัวของ ดี ดับเบิลยู ที่ท่านสามารถเทรดได้จากพอร์ตหุ้นไทยค่ะ ตัวนี้นะคะ long call เข้าไปนะคะ ค่า gearing อยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง Sensitivity ศูนย์จุดสามห้า ใครเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วนะคะ ขอให้เลือกหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะ ใครยังไม่เคยเทรดเลย สแกน คิว อาร์ Code ด่วนๆ ค่ะ ตรงมุมจอนะคะ เป็นเพื่อนกันค่ะ เพื่อที่จะทำความรู้จักกับการเทรด ดี ดับเบิลยู ว่าคืออะไร แถมมีบทวิเคราะห์เสริมให้ท่านทางไลน์ทุกวันด้วยนะคะ อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code มาติดตามนะคะ เป็นเพื่อนกับ Macquarie ดี ดับเบิลยู สองแปด ได้นะคะ แล้วก็ติดตามรายละเอียดทำความรู้จักเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม